สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ทำใจรักษากว่า สี่ ปีนั่งรถเข็นแขนขาขยับไม่ได้หาเงินได้รักษาตัวหมด อ๊อฟ พงษ์พัฒน์ วชิระบรรจงเรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคที่เป็นช่วยตัวเองยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ลั่นฝึกพูดทุกวันจนดีขึ้นทุกวันนี้ใช้แค่ข้างซ้ายทำงานบอกต้องอยู่กับมันให้ได้ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นจะได้ไม่ทุกข์ย้ำกำลังใจจากตัวเองเป็นสิ่งสำคัญโดยเจ้าตัวได้เปิดใจว่าก็ทำงานแล้วทำงานมาสามปีแล้วพอปัญหาสุขภาพปุ๊บหนึ่งปีทำงานเลยมีแค่ข้างซ้ายก็ใช้แค่ข้างซ้ายเดินก็เหมือนกันพูดไม่ชัดก็พยายามพูดฝึกไปทุกวันทุกวันมันก็ดีขึ้นข้างขวาตอนนี้วิธีการรักษาก็กายภาพอยู่ครับที่มือก็ใส่ค้ำมันไว้แค่นั้นเองเป็นหนึ่งในกระบวนการทำกายภาพช่วยตัวเองไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กำลังใจจากตัวเองสำคัญที่สุดผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเองคือได้รับกำลังใจจากตัวเรานี่แหละดีที่สุดนอกนั้นก็ครอบครัวและคนรอบข้างตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับบางสิ่งบางอย่างมันก็ทำไม่ได้เราก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากครอบครัวอย่างเช่นการขับรถผมขับไม่ได้แน่นอนถึงผมขับได้ก็ไม่มีคนนั่งด้วยถามว่ามีโอกาสหายไหมอย่างที่บอกว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนเป็นสองเดือนสามเดือนบางคนเดือนเดียวก็หายบางคนสองปีสี่ห้าปีสิบปีบางคนเป็นตลอดชีวิตเราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ในระดับไหนทางที่เราทำได้ก็คือใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้ความกังวลใจตอนนี้ไม่มีครับถามว่าชินแล้วไหมก็ดีครับดีกว่าแน่นอนเพราะว่าเมื่อก่อนผมเร็วมากนะเวลาจะไปไหนเดี๋ยวนี้ช้าหน่อยแต่ก็สนุกเหมือนกันตอนนี้ก็พยายามกลับมาทำงานที่หนักก็ซี่ขวาทั้งหมดขาขวายังไม่ค่อยดีมันยังเดินเป๋อยู่แขนข้างขวาก็ยกได้แค่นี้พร้อมทำท่ายกให้ดูกางมือยังไม่ได้แล้วประสาทข้างขวาทำให้การพูดของเรามันไม่ชัดลิ้นมันแข็งเพราะว่าข้างขวามันแข็งแต่ก็ฝึกไปส่วนสิ่งที่หมอห้ามนั้นก็ไม่มีอะไรเลยแต่เพื่อรักษาสุขภาพเขาจะห้ามทานอาหารที่มันมันอะไรที่มันทำลายสุขภาพบางอย่างก็ต้องตัดใจอาหารที่ชอบก็กินมาเยอะแล้วเพราะเราเป็นสโตรกหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นความต้องการของเรามันจะลดลงไปอยู่ตามสภาพของเราอย่างตัวผมเองผมทำได้แค่ไหนผมก็พอใจแค่นั้นไม่งั้นมันจะทุกข์เพราะว่าที่ผ่านมาเราสุดโต่งในการทำทุกอย่างนอนน้อยทำงานเยอะงานก็ทำทั้งคอนเสิร์ตหนังละครทั้งแสดงทั้งกำกับคือเราคือมนุษย์มันเกินไปอ๊อฟ พงษ์พัฒน์อธิบายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ